สวัสดีครับพี่น้องเหล่าทหารผ่านศึกทุกนายทุกชั้นบัตร ปกติผมนอนแล้วนะครับตอนนี้ แต่มีข้อความหนึ่งครับเด้งขึ้นมาหาผมกับผมขอกล่าวอ้างนะครับสำหรับข้อความนี้บอกว่าผมก็ทหารแก่คนหนึ่ง ซึ่งรอคอยเงินผดุงเกียรติทหาร มาเป็นเวลา สามถึงสี่ ปี อันนี้ผมสะดุ้งตื่นเลยนะครับ จึงมาพูดในคลิป ให้ท่านสะท้อนความรู้สึกนะครับว่าหลายๆท่านก็รอคอยความหวังเหมือนกัน เพราะว่าที่ทำอยู่เนี่ย ทำส่วนรวมนะครับ เป็นการสื่อประชาสัมพันธ์ส่วนรวม ถ้าผมไม่ได้ อยากให้ท่านที่ เป็นทหารรุ่นพ่อรุ่นปู่ ให้ท่านได้ ได้ก่อน ตัวผมไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมในการรบครั้งนี้นะครับ รบโดยโลกโซเชียลนะครับ รบโดยการประชาสัมพันธ์บอกข่าวแล้วแจ้ง รบช่วยกันนะครับ ฝ่ายสนับสนุนการรบมีหลายฝ่ายนะครับ ทหารเราก็รู้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเราไม่ต่อสู้ มันก็จะไม่รู้เลยว่า ได้หรือไม่ได้ ก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ หลายท่านไปหลายครั้ง เหนื่อย ท้อแท้ อันนี้เข้าใจครับ เห็นใจเข้าใจความลำบาก การเดินทางเงินมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่เราได้ต่อสู้มาขนาดนี้แล้ว เอาอีกสักตั้งนะ เพื่อชัยชนะของพวกเรา เหล่าทหารผ่านศึก สู้ๆครับ